สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าแหละครับพ่อใหญ่หลอดสิพามาเลาะเบิ่ง พืชผักครับบักเขือ ถือฝนไหมครับพี่น้อง ฝนตกฝนลงมามันก็งามครับไข่อยู่ครับ นี่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ ถือฝนก็กำลังปงเนาะครับพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่หลอดว่านเขาของก็แล้วครับ ย่านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ่มี คลิปเบิ่งครับผมก็เลย ดันด้นมาหาไทยเบิ่งครับ นี่ ครับพี่น้อง ตะไคร้กับปลูกกำลังสิติดครับ แดดครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ย่านบ่อยู่อยู่ฝน ตกแท้ๆครับมื้อนี้ แดดฝนสิตกครับมื้อนี้เบิ่งหรอ นี่ครับ ครับพี่น้อง บักฮุงกำลังขึ้นพี่น้องบางแรง แผลตายครับ บักฮุงตัวผู้หรอครับนี่ครับนี่นี่ ครับพี่น้อง ครับ เป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วยครับพี่น้อง กำลังสิฟื้นโตบอกง่ายๆรถพี่น้อง นี่ครับ กำลังสิฟื้นโตกำลังสิขึ้นครับ วัชพืชก็กำลังเกิดหลายพี่น้อง หญ้ายูหลาย พริกก็ถือฝนแล้วก็กำลังเบิดอายุไขครับ แม่นบ่ตายก็บ่งามพี่น้อง หน้าเล่ามากก็คือ หน้าหนาวนะครับบัก บักพริกนี่พี่น้อง คันตก ฝนฟ้าไม่ฝนมา ฟ้าไม่ฝนไม่มานี่ก็เรียบร้อยครับ แม่นบ่ตายก็บ่งามพี่น้อง ครับ อันนี้ครับ เป็นบักเขือพ่วงครับ บ้านภาคอีสานเขาเอิ้นบักแข้งนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นแมงลักครับนี่ ผักอีตูเฮาพี่น้องนี่ หอมครับนี่ หอมพี่น้อง ใส่หมกปลาซิวครับ แมงครับ บินไปแล้วพี่น้อง บ่มีสารเคมีครับบินไปแล้ว นะครับ บัดสุแนวพี่น้อง เขือ เขือเหลือง นี่ครับ นี่เป็นกระมงกระบุงครับพี่น้อง นี่ครับ มันก็บ่งครับ กำลังติดกำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามๆเลยพี่น้อง ครับตะไคร้กำลังงามครับ ขอตะไคร้ ยอดม่วงก็ถึกฝนใหม่กำลังอีปงพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นปลาผักบุ้งพี่น้องงามเกิน เบิ่งไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดว่านเขาผมก็แล้วผมก็สิมีเวลามาหาถ่ายคลิปครับ ต่อไปก็จะได้ มื้อแลงก็จะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะครับ บ่เบิดทุกซ่องก็สิให้มันเหลือหน่อยครับ บางหันยากหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับแมงเต่าทอง เล่าหลีอยู่ใส่หรอบ่ บินไปแล้ว อันนี้ก็ เป็นแมงมุมครับ แมงมุมถ้าดักกินแมงเต่าทองพี่น้อง แต่แมงครับ นี่ครับ แมงมุมหน่อย นี่ครับ ผักบุ้งงามเกินพี่น้องเอ้ยโหดอ่ะ อ่อนอุ่นรัวอยู่ครับ แค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อใหญ่หลอดด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพ่อใหญ่หลอดครับผม แค่นี้แหล้วครับ สวัสดีครับ